สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ คือการเอาพวกคลิปวิดีโอต่างๆ ใส่เข้าไปในข้อความครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็มาทำการเปิดคลิปนะวิดีโอขึ้นมาก่อนนะฮะอาจจะมาที่ไฟล์ Open นะครับ หรือไม่ก็ Ctrl O นะฮะหรือไม่ก็ Double Click พื้นที่ว่าง เพื่อทำการเปิดไฟล์วิดีโอที่เราเตรียมไว้นะครับ ในที่นี้ผมก็เตรียมเอาไว้แล้วล่ะแต่ทุกครั้งที่มีการเปิดไฟล์วิดีโอขึ้นมานะครับ มันก็จะมีการ Active นะในตัวของ Timeline ขึ้นมาด้วยนะจะมีการโชว์ track ของวิดีโอกับ Audio นะครับ ซึ่งใน Photoshop ตั้งแต่เวอร์ชัน CC ไปเนี่ยก็จะมีโชว์พวกนี้ให้เห็นแล้วล่ะ เหมือนการตัดต่อวิดีโอนะครับ ที่แถมมาด้วยนะครับ เมื่อก่อนก็จะทำแค่แอนิเมชันนะ เดี๋ยวนี้ก็มีการตัดต่อวิดีโอได้ในตัว Photoshop ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ก็มาที่ Windows นะครับ แล้วเปิดเจ้าตัว Timeline ตัวนี้ขึ้นมา ก็จะเห็นเช่นเดียวกันนะครับ โอเค คราวนี้นะเมื่อเราได้ลักษณะของคลิปวิดีโอที่เราเปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมาดูตรง layer นิดนึงนะครับ layer ต้องเปิดไว้ด้วยนะครับ ไม่ก็กดปุ่ม F7 ที่คีย์บอร์ดนะเพื่อโชว์ขึ้นมากด F7 นะฮะ แล้วก็จะเห็นว่ามี2 layer ใช่ไหมครับ เราก็ทำการยุบ layer ไปให้เหลือ layer เดียวก่อนนะ โดยการซ่อนตรงนี้ครับ มันมีลูกศรเห็นไหมฮะ เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ เราคลิก 1 ครั้งนะฮะเพื่อยุบรวมไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ วิธีการก็คือว่าให้เรามาที่มุมล่างขวานะตรงนี้นะครับที่เมาส์ขยับอยู่เนี่ยนะครับ ชื่อว่า create new layer แล้วคลิก 1 ครั้งนะครับก็จะมีการเปิด layer ใหม่ขึ้นมา อยู่ด้านบนนะสำคัญคือให้อยู่ด้านบนของ layer ที่ชื่อว่า video group 1นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการสร้างข้อความนะฮะตรง toolbox นะ toolbox ซึ่งปกติเนี่ยอาจจะเป็นแถวเดียวอย่างนี้นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนักนะครับ เราก็ทำการคลิกนะที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ให้มันเป็น 2 แถวนะฮะจะได้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ แล้วก็เลือกเนี่ยครับตัว T นะฮะ Type Tool เลือกตัวที่ 3 ชื่อว่า Horizontal Type Mask Tool นะฮะเป็นการพิมพ์ข้อความที่เป็นเส้นประนะฮะโปร่งใสนะเดี๋ยวเราจะเอาข้อความนะไปวางไว้นะอยู่บนวิดีโอนะฮะแล้วให้วิดีโอมันวิ่งอยู่ภายใต้ข้อความอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มต้นนะครับเราก็มาคลิกตรงพื้นที่นะที่เราต้องการนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับสำคัญก็คือว่าข้อความที่พิมพ์เข้าไปเนี่ยนะฮะขอให้ฟอนต์เนี่ยตรง Option Bar เนี่ยมันเป็นฟอนต์หนาๆนิดนึงนะฮะขอให้หนาๆหน่อยจะได้เห็นตัวของคลิปวิดีโอวิ่งในตัวอักษรได้นะฮะในที่นี้ผมก็เลยเลือกเป็นตัวของ Impact ประมาณสัก300 point อะไรประมาณนี้ครับ เมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะฮะเมื่อเราพิมพ์ข้อความลงไปแล้วเนี่ยนะฮะตรงบนวิดีโอแล้วเนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงตำแหน่งของ Timeline ด้วยนะครับ Timeline จะเห็นว่า Layer 2เนี่ยจะมี track ขึ้นมาเป็น track วิดีโอ Layer 2 แล้วก็จะมีความยาวของเจ้าตัวของ ข้อความอยู่นะครับ ว่าเราต้องการที่ใช้ข้อความตัวเนี้ยนะมันมีความยาวประมาณแค่ช่วงไหนนะฮะหรือว่าจะเอาโชว์ทั้งหมดนะจนถึงท้ายของวิดีโอเลยนะในที่นี้ผมบอกว่าต้องการจะทำการโชว์นะฮะตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลยเนี่ยผมก็มาที่ track วิดีโอของ layer 2 ใช่ไหมผมเอาเมาส์วางเป็นลูกศร2หัวผมดึง นะฮะมาที่ท้ายคลิปเลยนะฮะให้มันยาวเท่ากันกับคลิป ในขณะเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็คลิกที่ rectangle marquee tool เพื่อทำการ move เจ้าตัวของข้อความนะมันอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการ โอเค ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการ select invert นะฮะกลับนะฮะเจ้าตัวของการ selection จากเจ้าตัวของ ตัวอักษรเนี่ยไปที่ background แล้วมาที่ select เลือกคำสั่ง invert นะฮะกลับไปที่ background แล้วเราก็จะทำการสร้างหน้ากากหรือ mask เพื่อบังบางส่วนของภาพนะครับโดยการเลือกด้านล่างของ panel layer นะครับ ด้านล่างที่ชื่อว่า add layer mask สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็จะได้เป็นหน้ากากนะครับที่มันเป็นพื้นสีขาวนะครับแล้วก็มีตัวข้อความสีดำอยู่อย่างเงี้ยครับ นะครับเราก็ทำงานลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเริ่มทำการ mask นะฮะเพื่อบังบางส่วนของภาพแล้วนะครับโดยการ active นะตรง สี่เหลี่ยมนะฮะซึ่งเป็นตัวของข้อความนะที่อยู่ด้านหน้าใน layer 2ตอนแรกเรา active อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ mask ที่เป็นการเจาะสีดำลงไปภายใต้พื้นสีขาว แต่ขณะที่ว่าเราทำการ gradient เพื่อทำการสร้างเอฟเฟกให้ตัวข้อความเนี่ยนะครับเราจะต้องมาที่ตำแหน่งของที่ layer ตัวแรกนะฮะที่เป็นสี่เหลี่ยมตัวแรกนะครับแล้วเราก็ทำการ gradient นะฮะโดยการเลือก ที่ gradient tool ตรงนี้ครับ gradient tool แล้วก็ option bar ด้านบนนะจะเลือกสีอะไรก็แล้วแต่เรานะเราก็เลือกสีเลยนะครับแล้วเราก็ gradient ไป เห็นไหมฮะเราก็ gradient ไป เมื่อ gradient ไปปุ๊บเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะได้ละ ตอนนี้เราจะได้ละนะฮะถ้าเรา play ดูนะฮะโดยการมาที่เจ้าตัวของ timeline ด้านล่างแล้วกดปุ่ม play เราจะเห็นว่าตอนนี้มันทำงานละ เห็นไหมฮะมันก็คือการที่จะเอาเจ้าตัวของคลิปเนี่ยไปวางไว้ในตัวอักษรโดยที่มี background เนี่ยเป็นโทนสีที่เราต้องการนะสีอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราเราก็ gradient เลือกตรงนี้เลยนะครับคราวนี้เอาใหม่เฮ้ยถ้าบอกว่า เราต้องการเพิ่มเอฟเฟกต์มากกว่านั้น เช่นนะฮะเราต้องการที่จะให้มันดูมันมีลักษณะของคลิปนะฮะที่มันโชว์เป็นจางๆนะฮะเป็นเจ้าตัวของเป็น opacity อยู่ด้านหลังด้วยนะฮะทำให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับเราทำยังไง แต่วิธีการคือว่านะครับเราก็จะต้องมาทำการเอาเมาส์ คลิกที่ตรง layer ตรงนี้ก่อนนะฮะ layer ที่เป็นตัวของตัวหนังสือสีดำแล้วก็พื้นสีขาวเนี่ยกด Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างแล้วคลิกหนึ่งครั้งเพื่อสร้างเส้น selection แบบนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ select invert นะครับ select invert นะ select invert เสร็จแล้วเราก็มาที่ตำแหน่งของ layer thumbnail นะฮะ layer thumbnail ก็คือ layer ที่อยู่ใน layer 2 แต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมอันแรกเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องสร้างขอบนะฮะหรือว่า stroke นะเพื่อทำให้มันดูชัดขึ้นนิดนึงก่อนนะเราก็มาที่ edit แล้วเลือก stroke stroke แล้วก็เลือก stroke ที่ นะผมอาจจะตั้งเป็น stroke สีขาวนะฮะโดยกว้างอยู่ที่ประมาณสัก8 point โอเค stroke สีขาวสัก8 point นะครับแล้วผมก็ select invert นะฮะกลับจากเจ้าตัวของตัวอักษรเนี่ยฮะไปที่ background นะ select invert กลับไปที่ background แล้วผมก็เปลี่ยนนะเอฟเฟกตรง normal เนี่ยนะฮะผมเลือกเป็นตัวอื่นแทนนะ เช่นผมอาจจะลองเปลี่ยน จาก normal เป็นตัว ลองไล่ดูนะฮะเนี่ยตรงนี้เรามีหลายตัวมากนะฮะเราเมาส์คลิกที่ normal แล้วกดลูกศรชี้ลงที่คีย์บอร์ดเพื่อไล่เอฟเฟก ตรง background ก็เลือกตัวที่เราชอบสักหนึ่งตัวนะฮะไล่ไปเรื่อยๆชอบตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นไป นะครับก็กดลูกศรชี้ลงที่คีย์บอร์ดนะฮะผมก็อาจจะเอาสัก หนึ่งตัวแล้วกันผมอาจจะเอาตัว hard mix แล้วก็กด Ctrl D dog นะครับ นะครับกด Ctrl D dog ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะลองกด play หรือกด space bar ที่คีย์บอร์ดเพื่อลองเล่นงานชิ้นนี้นะฮะก็จะเห็นว่าก็จะได้งานที่มีรูปแบบนะที่ดูน่าสนใจนะครับในการที่จะเอาเจ้าตัวของคลิปไปใส่ในตัวข้อความนะฮะก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ